ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอนำเสนอเคล็ดลับดีๆ ในหัวข้อ เคล็ดลับของคนดวงเฮง ถูกบ่อย ถูกหนัก รับเต็มๆกันทุกงวด โอกาสมาห้ามพลาด ท่านผู้ฟังครับ ซื้อบ่อย ซื้อหนัก ซื้อหลายๆตัว ซื้ออย่างไรก็ไร้ผลลาภลอย เห็นใจกับคนชอบเสี่ยง อยากถูกหวย คำคำนี้ ใครๆก็ชอบพูดกัน บางคนก็หาสูตรวิธี ที่จะทำให้ถูกหวย อยากถูกหวยแบบทุกงวด ครับ วันนี้คิดดีทำดี Channel จะมาบอกเคล็ดลับสำหรับวิธี ที่จะทำให้ท่านมีโอกาส ที่จะถูกหวยกับใครๆเขาบ้าง สลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าหวย แน่นอนเลยครับ ว่าเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน ซึ่งในแต่ละงวดนั้น บางคนก็จะมีเลขเด็ดเลขดัง ในดวงใจ ที่ท่านหามาได้จากในที่ต่างๆ ได้มาจากความฝันของตนเองบ้าง ได้ยินมาจากคนอื่นบ้าง แม้กระทั่งความฝันของคนอื่นก็มี แต่เคยคิดไหมครับ ว่าทำไมบางคน ถึงได้มีเลขเด็ดได้ทุกงวด บางคนซื้อทุกงวด เล่นมาทั้งชีวิต แต่ก็ไม่เคยถูกรางวัลเลย บางคนอาจจะนานๆจะถูกสักที หรือว่าบางคนถูกเกือบแทบจะทุกงวด ทั้งๆที่เขาแทบจะไม่ได้ตั้งใจซื้อด้วยซ้ำ แต่กลับถูกรางวัลแบบงงๆ ครับสำหรับท่านที่อยากจะถูกรางวัล และรวยจากเลขเด็ดสักครั้ง วันนี้เราได้รวบรวมเคล็ดลับมาแนะนำให้ท่านผู้ฟังที่สนใจ ท่านที่เป็นคอหวย คอเลขเด็ด ลองไปทำกันดูครับ ถึงแม้บางครั้งและหลายคนอาจจะมองดูว่านี่มันงมงายชัดๆ ครับ แต่ด้วยเหตุการณ์ที่ผ่านมา มันทำให้หลายๆคนยืนยัน ว่าทำแล้วได้ผลดีเกินคาด สำหรับเรื่องนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ วิธีการทำให้ถูกหวยนั้น คนส่วนใหญ่ก็มักจะมีหลายวิธีแตกต่างกันออกไป หลากหลายวิธี ความเชื่อของตัวบุคคล ซึ่งแต่ละวิธีนั้นก็ไม่ยากเย็นจนเกินไป วิธีทำให้ถูกหวยยอดฮิต ที่คนถูกหวยบ่อยๆเขาทำกันเป็นประจำ ท่านผู้ฟังที่ได้ฟังแล้ว อยากลองนำไปใช้บ้าง ก็สามารถนำเคล็ดลับนี้ไปใช้ได้เลย โดยไม่ต้องเสียแรงมากมาย มาดูกันเลยครับ ว่ามีวิธีอะไรบ้าง ที่ทำให้ถูกหวยบ่อยๆ วิธีแรก คือการเก็บกวาดบ้าน ให้สะอาดเป็นระเบียบ ครับ เรื่องนี้ คนโบราณมีความเชื่อว่า บ้านที่สะอาด ปลอดโปร่ง โล่ง เรียบร้อยเป็นระเบียบ จะเป็นบ้านที่สามารถดึงดูดโชคลาภ และนำเงินทองเข้ามาสู่บ้านได้ครับ 2. สวมเสื้อผ้าให้สะอาด ดูดีไม่ขาด ในวันที่หวยออก ครับ วันที่หวยออกนั้น ให้เราตื่นแต่เช้า แล้วคิดแต่เรื่องที่ดีๆ อาบน้ำแต่งตัวให้สะอาด และเลือกเสื้อผ้าที่ดูดี สะอาด นี่ก็เพื่อเสริมดวงราศีให้วันทั้งวัน รอรับโชคปังๆ 3. ทางเดินในบ้าน ครับว่ากันว่า นอกบ้านจะต้องสว่าง เพราะตามความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยของคนจีน แสงสว่างในบ้านนั้น นับว่าเป็นตัวกระตุ้นโชคลาภให้เข้ามาในบ้านได้นั่นเอง อย่างที่ 4 ล้างจานทุกครั้ง หลังจากทานอาหารเสร็จ ครับ การถือเคล็ดล้างจานทุกครั้ง เป็นการฝึกทั้งวินัยและความรับผิดชอบของตัวเอง และยังเป็นการส่งเสริมราศีให้บ้านอีกด้วย จานชามต้องสะอาดไม่ควรสกปรก ให้เป็นที่มาของมด หนู แมลงสาบ อันจะนำมาซึ่งความอับโชคนั่นเองครับ อย่างที่ 5 ให้ซื้อหวยกับพ่อค้าแม่ค้าที่อารมณ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส ข้อนี้น่าจะสำคัญที่สุดครับ มีใครบ้างล่ะครับ ที่อยากจะซื้อหวยกับพ่อค้าแม่ค้าที่อารมณ์ไม่ดี หงุดหงิด นี่แหละ และหลายคนต่างก็พยายามเลือกแผง ที่พ่อค้าแม่ค้ายิ้มแย้มแจ่มใส และเชื้อเชิญให้นักเสี่ยงดวงมาแวะเลือกชม และเมื่อท่านซื้อมาแล้ว ก็ควรที่จะเก็บให้ดี อย่าให้หวยนั้นยับเด็ดขาดครับ ข้อที่ 6 อย่ามโนเลขเอง ครับ คือควรให้ดูแนวทางจากเซียน หรือนักวิเคราะห์ และให้เอาเลขมาผสมกับเลขในใจของเรา จากเจ้าแม่จุดธูปใบ้หวย แม่นๆ ปังๆ กลุ่มลับของเซียนหวยที่วางเลข ให้แนวทางประกอบการตัดสินใจได้แม่นๆ ก็จะช่วยให้เราสามารถเลือกเลขได้อย่างถูกต้องครับ และจะขอแนะนำอีกหนึ่งวิธี งวดนี้ขอให้รวย ขอให้รวย รวยเพราะคาถามหาลาภของหลวงพ่อรวย วัดตะโก ร่ำรวยสมดังนาม รีบท่องให้จำ โชคลาภรออยู่แค่เอื้อม คาถามหาลาภหลวงพ่อรวย วัดตะโกอยุธยา ให้ตั้งนะโมสามจบ จากนั้นบริกรรมคาถาตามนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม ครับ สิ่งที่ควรบูชา เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิต ได้แก่แหวนหลวงพ่อรวย เหรียญหลวงพ่อรวย รูปถ่าย พระเครื่องหลวงพ่อรวย ผ้ายัน รูปหล่อ เหล่านี้เป็นต้นครับ ท่านผู้ฟังครับสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงดวง แสวงหาโชคจากเลขเด็ด ว่าเลขเด็ดงวดนี้จะออกอะไร คงสรรหาหลากหลายวิธี เพื่อให้ได้กันอย่างแน่นอน ซึ่งอีกหนึ่งวิธีก็คือการจุดธูปเพื่อหาเลขธูปนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีครับ ที่ได้รับความนิยม และมีหลายคนถูกหวยกันไปแล้ว แต่ของแบบนี้จะจุดกันสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้ครับ ถ้าอยากดวงเปิด เราจะต้องมีวิธีจุดธูปขอหวยแบบถูกวิธี ตามที่คนดวงเฮงเขาเคยทำมา ครับ วิธีจุดธูปขอหวย จากเลขธูปคืออะไร ท่านผู้ฟังครับ เราคงจะเคยเห็นแท่งสี่เหลี่ยมเล็กๆ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มาพร้อมลวดเล็กๆ ปักอยู่ตรงกลาง สิ่งนั้นมีชื่อเรียกแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นธูปเสี่ยงทาย ธูปพยากรณ์ ธูปเลขเด็ด หรือธูปใบหวย ครับ โดยปกติแล้ว ธูปเสี่ยงทาย จะได้มาจากการซื้อธูปที่นำมาไหว้เจ้า ไหว้พระ แล้วจะแถมมา แต่ในปัจจุบันนี้ก็ได้มีการขายแยกแล้ว ซึ่งเราจะนำตัวเลขที่ปรากฏบนธูปนั้นไปเสี่ยงโชค จึงเป็นที่มาของคำว่าเลขธูปนั่นเอง ท่านผู้ฟังครับ วิธีจุดธูปขอหวย ให้ได้ผล ว่ากันว่า การจุดธูปขอหวย ไม่ใช่ว่าจะจุดกันเล่นๆ จุดกันตอนไหนก็ได้ แต่ควรเลือกวันเวลาที่เหมาะสม โดยมีวิธีการดังนี้ 1. จุดธูป16 ดอก ในพื้นที่โล่งแจ้ง ไม่มีชายคา เงาไม้ หรืออะไรบดบังด้านบน และควรจุดในเวลากลางวัน 2. นำเงินจำนวน 9 บาท จะเป็นเหรียญอะไรก็ได้ครับ นำไปฝังดินไว้ 3. ตั้งนะโม3จบ แล้วกล่าวคำอธิษฐาน เมื่ออธิษฐานจบ ก็ให้สวดบทสวดดังนี้ ปโตเมตัง ปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตตเมตา นิพพานัง สุขโตจุติ ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายในสามภพ จงพ้นจากภัยพิบัติและเคราะห์กรรมทั้งปวงเถิด สาธุ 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 4. เมื่อสวดจบ ก็ให้ปักธูปลงบนดิน และข้อ 5 จากนั้นก็ทำการจุดธูปเสี่ยงทาย แล้วนำเลขที่ได้ไปซื้อหวยครับ ท่านผู้ฟังครับ สุดท้ายสิ่งที่เราเชื่อและศรัทธา นี่แหละจะเป็นกุญแจให้เรา นำไปสู่ความร่ำรวย แต่อย่าลืมว่า เมื่อได้กุญแจมาแล้ว ตัวเราเองนี่แหละ จะเป็นคนเปิดประตูสู่ความร่ำรวย และความสำเร็จในชีวิต ความเชื่อเพียงอย่างเดียว ไม่ได้ทำให้เราประสบความสำเร็จ เราต้องลงมือปฏิบัติ ตามเคล็ดลับสู่ความร่ำรวยด้วย ซึ่งเคล็ดลับสู่ความร่ำรวย ก็ได้แก่การสร้างธุรกิจ หรือการหารายได้ จากการประกอบอาชีพสุจริต เมื่อมีรายได้เข้ามา ก็ต้องรู้จักเก็บ รู้จักออม ก่อนที่จะใช้จ่ายออกไป เท่าที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน เมื่อเก็บออมเงินได้จำนวนหนึ่ง ก็ต้องรู้จักการลงทุน และแบ่งปันสิ่งที่มีให้กับคนอื่น เพียงเท่านี้ สิ่งที่เป็นวัตถุมงคล คาถาหลวงพ่อรวย สิ่งที่เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวย คาถาจุดธูปขอเลข สิ่งเหล่านี้จะมีพลังอำนาจ ดลบันดาลให้ผู้บูชา ผู้สวด ร่ำรวยและมีความสุข สมหวังทุกประการอย่างแน่นอน มนาโปโหติคันติโก ผู้มีความอดทนย่อมเป็นที่ชอบใจของบุคคลอื่น ช่องคิดดีทำดี Channel ขอขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ